สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดแถบแสดงสภาพอากาศ และข่าวต่างๆบน Taskbar ใน Windows สิบ นะครับ โดยแถบตัวนี้นะครับ ก็จะมากับการอัปเดต Windows สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ในแถบนี้นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วก็ข่าวต่างๆนะครับ ก็ใครที่ไม่ต้องการให้มันแสดงนะครับ หรืออาจจะลดนะครับพื้นที่ให้มันแสดงน้อยลงนะครับ ให้เหลือแค่รูปก้อนเมฆนะครับ ก็มีวิธีการตั้งค่านะครับ มีและวิธีการปิดดังนี้ ให้เราคลิกขวาที่ Taskbar นะครับ จากนั้นเราก็เลือก News and Interest นะครับ แล้วอันนี้นะครับเขาจะติ๊กไว้ที่อันบนสุดนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการโชว์ไอคอนแบบปกตินะครับ แบบเต็มก็คือแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะย่อให้มันเล็กลงนะครับ เราก็เลือกที่อันที่สองนะครับ อันนี้มันก็จะโชว์แค่รูปก้อนเมฆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะปิดนะครับ เราก็มาเลือกที่อันที่สาม Turn off อันนี้นะครับ มันก็จะปิดไปนะครับ ส่วนใครที่ใช้ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถปิดได้ด้วยวิธีการเดียวกันนี้เลยนะครับ ก็วิธีการปิดแถบข้อมูลแสดงข่าวสารและสภาพอากาศบน Windows สิบ นั้นนะครับ ก็มีวิธีการปิดเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ